Madness. This is Sparta!
อ้าวเฮ้ยทำไมสปาร์ตันกูตกแทนวะน่ะ เอาไม่
In their town,
โอ้โหเซอร์ซิสไม่ถูกใจสิ่งนี้กูไม่กลัวใครทั้งนั้นกูคือสปาร์ตัน แทงหัวหน้ามันแม่ง
เฮ้ยอย่าเก่งคนเดียวเลยกูแทงด้วย
เลยเนี่ย
โอ้ยครับช่วยด้วย
มันดาวตกเลยมาเลย
เฮ้ยนั่นเลยมันฆ่าหัวหน้าเราอ่ะจัดการมันดิมันคือโพตาโน่ยิงมาเลยกูมีโล่มึงทำอะไรกูไม่ได้สาย carry โง่ๆ
กูหนีดีกว่าสปาร์ตันสามารถวิ่งไปฟันไปได้แต่มันก็ฟันไม่โดน
เฮ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ย
โอ้ยมึงจะหลบเก่งไปไหนเนี่ยโอ้ยกูช่วยมึงก็ได้มาเดี๋ยวกูบังให้
เฮ้ยไอ้ตากล้องมึงแกล้งกูตลอดอะไรพวกเราฆ่ามาเอ้ยไอ้กบฏเทโรไอ้จระเข้หน้าโง่แกรู้ไหมดาบฉันแรงขนาดไหนแต่ข้อเสียคือฉันฟันแกไม่โดนเลย นี่แหละไม่นะโลฉันหายไปแล้ว
เวลาสปาร์ตันไม่มีโล่เหมือนแขนมันโดน มันดูน่ารัก
เร็วเลยดักอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยตะกี้เห็นไหม คือตัวไปแล้วแต่ดาบมันยังอยู่ มาดูว่ามันปะทะกับโรมใครจะชนะนะครับ
Nope.
เฮ้ยนี่หอกโรมเลยเว้ยหอกโรมแล้วมึงรู้จักหอกโรมไหมเนี่ยมันกันได้ไงเอาโรมแขน อันนี้มันสึกโล่หักนี่สปาร์ตันเขาจะมีแท่งไม้โง่ๆอยู่อันนึงนะครับเวลาเขากันศัตรูเขาเอาแท่งไม้แทงอย่างนี้เลยอ่ะตอนแรกผมคิดว่าไม้จิ้มฟันนะแม่งโคตรอ่อนอะ แล้วไงสปาร์ตันเจอกับนักรบชุดขาวครับแต่นักรบชุดขาวดูเหมือนว่าระยะการตีจะกว้างกว่าก็เลยชนะไปนะเห็น 14 เหรียญแบบนี้บอกเลยว่าโคตรเก่งนะครับสามารถชนะแรดที่ราคาเยอะกว่าตัวเองเกือบ2เท่าได้เพราะว่าสปาร์ตัน1-1เนี่ยฟันแต่ละทีมันโคตรแรงเลยนะเว้ยแถมมันยังมีโล่ป้องกันได้อีกฟัน7ทีและตายคิดดูเองและมีเลือด710ก็คือฟันทีละประมาณ110อ่ะคิดดูอย่างวันนี้มาสู้กับฮิปโปครับสปาร์ตันบอกว่าฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นจะฝึกไม้สู้กับหมาป่าแกมันแค่ฮิปโปโง่ๆออกไปอ้ายช่วย เออฮิปโปมันหนีแล้วเห็นไหมมันไม่ได้ฝึกกับหมาป่ามันกาก
หัวผมจะเป็นลมปวดหัวตามหัวตอนเช้าไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นะไม่หลับ
มึงเป็นอะไร เฮ้ยกอก้อนมดขี้มูกใส่ไม่ตายว่ะแสดงว่าโคตรถึกเลยเนี่ยสปาร์ตันเนี่ยแสดงว่าชนะสาย mage ในระดับหนึ่งเอามาใกล้ทางสาย mage เรื่องความถึกนะครับกูไม่น่าชมเลย แต่ตะกี้ราคามันก็น้อยกว่าชัดเจนนะสปาร์ตันราคาแค่14เหรียญจะเอาอะไรมากอันนี้ผมเอาสปาร์ตันน้อยเกินไปแค่5ตัวมันชนะไฮด้าไม่ได้หรอกแต่บอกเลยว่าสปาร์ตันเนี่ยสปาร์ตันไม่ใช่สปาร์ตันละลายทุกอย่างนะครับคือจะถึกแค่ไหนมึงละลายหมดเพราะว่าสปาร์ตันเนี่ยฟันโคตรแรงนะครับแต่นี่ผมเอาน้อยเกินไปก็เลยแพ้ไง
ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ที่มันฆ่าเพื่อนเราตะกี้ได้จัดการมันเลย
ผมไม่นะละลายภายใน10วินาทีในด้าตายโอ้ยังไม่ถึง5วิด้วยซ้ำตะเกียคือมันฟันแรงมากนะเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ฟันหมดทุกตัวนะมันแค่ตัวที่อยู่ด้านหลังมันตัวติดมันฟันไม่โดนสปาร์ตันถือว่ามีดค่อนข้างยาวนะสามารถฟันหัวให้ได้นะก็คือมันเก่งรอบด้านอะ
เอาละทุกคนนี่คือสิ่งที่เราเรียนมาสปาร์ตา
จังหวะนี้ครับสปาร์ตันหายไปแนวหน้าหายไปหมดเลยเหลือแค่ครึ่งเดียวเสียเปรียบอย่างหนักครับโอ้กรุงโรมโอ้โหโคตรตัดกำลังศัตรูเหลือแค่ครึ่งเดียวอ่ะสปาร์ตันกูอยู่คนสุดท้ายกูตายมึงดูโรมตัวนี้หอกไม่ทะลุตัว
ไม่ตีนะ
แต่ไม่เป็นไรเราเก่ง
เฮ้ยจังหวะนี้มีลุ้นว่ะลุ้นใครจะชนะสปาร์ตันตรงนี้เหลือเยอะอยู่นะครับคือสปาร์ตันกับโรมแล้วสู้กัน1-1ยังไงสปาร์ตันก็ชนะโอ้โหแต่ดูกองทัพโรม
โอ้โห
บางตัวนี่หอกเต็มตัวเลย
สปาร์ตันบอกว่าสองตัวก็ไหวทั้งกองทัพไปเด้
สปาร์ตันมึงไม่น่าไหวนะมันมี10ตัวแล้วมึงมีแค่2ตัวแต่ดูเหมือนมันติดศพอะความยาวมีดสปาร์ตันมันยาวกว่ามันก็เลยเฮ้ยมีโอกาสชนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเฮ้ยจะแพ้เนี่ยเลยโรมันจะแพ้เนี่ยเฮ้ยมึงยืนติดมันติดเลยโรมันเหลือตัวเดียวว่าจังหวะนี้แพ้แน่นอนเลยดาบสปาร์ตันมันยาวกว่าเฮ้ยดูดิมันฟันเฮ้ยเกินไป2ตัวนี้เอาหมดทั้งกองทัพเจ็ดโก้
นั่นก็จะตู้
เอาล่ะเหลือแค่แกคนเดียวและเซอร์ซิสเยอะ ตายหมดเลย ถึงสปาร์ตันสามารถละลายได้ทุกอย่างภายในเวลาไม่ถึง5วินาที โดยเฉพาะตัวใหญ่ให้แพ้สปาร์ตันเรียบเลย แต่มีตัวเดียวที่ชนะ ก็คือแดนดี้ตัวที่ OP ที่สุดในเกมเลยนะ เอาละมึงมาบังกล้องกูทำไมมีเลือด300ถึงว่าแหละทำไมถึงถึก ราคา 14 เหรียญแต่คุณภาพได้40 เหรียญ ก็เอาไม่เยอะขนาดนั้นแต่คือมันดีแล้วมันเข้ามาพร้อมกับเครื่อง spawn อัตโนมัติแต่เดี๋ยวไว้ค่อยเราเวลาคลิปว่างๆอันนี้มันจะ5นาทีแล้ว
Okay.
เข้ามาวันที่5กันยายนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้สวัสดีครับ
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.